รุ่นแบนตัมเวทนะครับ 118 ปอนด์ ระหว่างนักชกชาวไทยนะครับ เพชร ซีพีเฟรชมาร์ท และก็เวยเซียนเกียนนะครับ เป็นนักชกชาวจีน ซึ่งเป็นนักมวยที่ณ เวทีชั่วคราวลานจอดรถโรงแรมสยามพาราไดซ์
ลานจอดรถ โรงแรมสยามพาราไดซ์
สิ่งที่เราจะ ทดแทนบุญคุณท่านนั้นก็คือการทำความดี
ครับ ที่มาร่วมงานแถลงข่าวในวันนี้ ผมพร้อมคณะกรรมการจัดการแข่งขัน โดยเฉพาะคุณชูชีพตีพงศ์ ว่าเดือนธันวาคมของทุกปีเป็นเดือนมหามงคล จึงร่วมมือร่วมใจกัน จัด
ศึก พักประจำเดือนของเพชรยินดีซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายนะครับ
องค์พ่อหลวงของเรานะครับและในปีนี้ถือเป็นงานสำคัญบริษัทจัดเอาไว้เนี่ยประกอบไปด้วย2แชมเปี้ยนโลก WBC Inter ที่จะขึ้นชกในรายการนี้และก็2แชมเปี้ยนโลกเยาวชน ของ WBC นะครับซึ่งรายการนี้จะมีทั้งหมด4แชมเปี้ยนโลกด้วยกันนะครับ
ใหม่ให้กับประชาชนชาวไทยได้มี
สู่ที่โฮเทลรีสอร์ท เพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นนะครับโดยเสี่ยนาวของเราแล้วก็เรื่องใจของเพชรยินดีเนี่ยต้องยอมรับเปี่ยมมากเลยนะครับหรือว่าเพชรวิเศษแล้วก็ในเครือข่ายเยอะเลย บางทีบางครั้งเนี่ยคนมองว่าสบาย
ก็ถือว่าการทำครั้งนี้เนี่ยจะเป็นบุญกุศลนะครับ
ที่อีกคนนึงนี่ไปที่ไหนก็สะดวกที่ไหนก็เชิญ